สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปังขนมปัง Channel นะคะ วันนี้เนี่ยมาในลุคสดใสแบบนี้เลย ซึ่งนางเอกของเราในวันนี้ที่ปังจะมาป้ายยาให้กับทุกคนนั่นก็คือ ชาแดนตัวนี้นะคะจะเป็น Solar Cushion Ultra Match SPF 50 PA 3บวกค่ะ
และสำหรับลุคในวันนี้นะคะ เป็น everyday look สามารถออกไปใช้ชีวิตข้างนอกพร้อมกับการปกปิดที่ดีค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมการันตีว่าไม่ต้องทาแป้งทับ ไม่ต้องเซ็ตแป้งก็แห้งสนิทไปกับผิวเลย ซึ่งกันแดดเขาสูงมาก SPF 50 PA 3บวกกันแดดสูงปกปิดดี ซึ่งปังได้ใช้เมื่อวานนะคะ ที่คลิป เที่ยวนครนายกเขาช่องลมนะคะ วันนี้เนี่ยมาหน้าสด เนื้อน้องนะคะ
ที่ต้องยกให้เป็นนางเอกของวันนี้ก็เพราะว่าเมื่อวานได้ใช้จริงๆ รีวิวเองจริงๆเลยค่ะ ตัวนี้น้องเป็นคูชั่นที่สามารถเติมได้ระหว่างวันด้วยนะคะ
เป็นคูชั่นที่เป็นแบบ มันพอทาแล้วใช่ไหมมันก็มีให้ความรู้สึกว่า มันแนบไปกับผิวจริงๆค่ะ ข้างนี้คือข้างที่ลงรองพื้นโซลาแล้วนะคะ มันให้ความรู้สึกว่าเป็นเหมือนเราพอเราลงไปปุ๊บมันก็เป็นแป้งเลย เก็ตไหมแบบมันเป็นเนื้อที่แบบ เนี่ยคือมันไม่ติดมันไม่เหนอะหน้าเนี่ยคือมันแบบ เห็นไหมคือเห็นปะ เป็นอะไรที่ แห้งสนิทไปกับผิวเลยจริงๆค่ะ เป็นเหมือนเนื้อแป้งที่มาในรูปแบบคูชั่น ใช่ไหมมันเป็นแบบนั้นอะ เนี่ย แบบปังเป็นคนเหงื่อเยอะ แล้วปังไปสถานที่ที่มันร้อน มันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือมันทำให้หน้าเยิ้มจริงๆนะสำหรับตัวที่เคยใช้มา ก็คือ ในสถานการณ์ที่แบบว่าต้องเติมแป้งตลอดเวลา ต้องเอาแป้งอ่ะมาซับเหงื่อ เอาแป้งมาซับมันตลอด คือหน้าเนี่ย หน้าปังอ่ะจะมันช่วงทีโซน คือปังเป็นคนผิวผสม ไม่ได้เป็นคนผิวมันผิวแห้ง แต่เป็นคนผิวผสม จะเป็นช่วงทีโซนที่มัน แล้วก็ช่วงนี้ ช่วงนี้จะไม่มันเลย จะแบบปกติดีทุกอย่าง แต่เมื่อวานอ่ะไปอ่ะ เมื่อวานตอนไปใช่ปะ หัวนี่คือเปียกแล้วนะ ขอโฟกัสก่อน หัวปังอะคือเปียกละ มันเปียกแบบ อ๋อ มันก็จะ หัวเปียกแล้ว หัวเปียกหน้าเปียก แล้วจังหวะที่แบบเรายกกล้องขึ้นมาฟึบ เฮ้ย หน้ามันมีความแบบวาว มันมีความแบบฉ่ำฉ่ำเหงื่อ แต่หน้าไม่เยิ้ม ทุกคนเข้าใจไหม เหมือนเรา เหมือน feel แบบ เราทาเงี้ยอะทุกคนลองดูนะ ทาตัวนี้ใช่ไหม แล้วเอาน้ำสาดเข้ามาที่หน้า น่าจะมีความแบบวาว มันจะมีความแบบฉ่ำ รู้สึกแบบว้าว มันเลิศ ตัวนี้เนี่ยปังไม่ได้ลงแป้งทับไปนะคะ ไม่ได้ลงแป้งทับไปเลย ก็แบบก็แต่งหน้าต่อได้เลย เพราะว่ามันทำให้ความรู้สึกผิวที่มันเป็นแบบ แป้งอยู่แล้วอะ เราพูดอะไรเนี่ย มันให้งานที่เป็น cushion งานแป้งอยู่แล้วเซ็ตคือลงทีเดียวจบ step เดียวมันเซ็ตทุกอย่างให้เลย เซ็ต ผิวเซ็ตคุมมันแบบ เซ็ตหน้าไม่เยอะไม่มันไม่แบบโอ้โหแบบถ้า คือมันเวอร์มาก อ่ะ เดี๋ยวปังจะเป็นแบบ finish look ให้ดูนะคะ นี่ก็ได้ลุคเป็นแบบลุคใสๆ ซึ่งได้นางเอกของเราที่เป็น งาน match ของงาน match ผิวนะคะ เป็น everyday look ได้เลย สำหรับใครที่ชอบลุคนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีคลิป make up look ในคลิปถัดๆไปนะคะ
และที่สำคัญหาซื้อได้ง่ายมากที่เซเว่น โลตัส จิฟฟี่ ทุกสาขาเลยค่ะ